นี่ครับ
ใหญ่จริงๆ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับหมายวันนี้ก็จะเป็น หมายกระชังปลานะครับ บ้านท่าเรือ หมายเด็ดหมายเดิมของเรานะครับ แต่ว่าวันนี้เรา มาเล่นหน้าดินนะครับ ก็มีคอมเมนต์นะครับ สำหรับท่านผู้ชม คอมเมนต์กันมาเยอะว่าให้ผม อยากให้ผมมาลองหน้าดินดูบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็มาจัดแล้วนะครับ วันนี้เอาหน้าดินมา2คันนะครับผม นะครับ ก็หมายก็จะเป็นหมายเดิมจุดเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลองติดตามรับชมกันว่าการเล่นหน้าดินนะครับ คันเบ็ด2คันวันนี้ จะมีผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับ นะฮะก็ยังไงเดี๋ยวมาลองติดตามกันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ อากาศ วัดได้เมื่อเช้าต่ำสุดประมาณ 16 องศานะครับ เดี๋ยวยังไง วันนี้มาลองติดตามว่าจะมีตัวให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับ มันก็อาจจะมีส่วนนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ อาจจะมีผลกระทบต่อการกินเหยื่อของปลานะครับ ปลาอาจจะไม่กินเหยื่อหรือว่า มัน กินไม่จัดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาลองติดตามกันดูนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้มาติดตามรับชมกันเลยครับ นี่ครับผม มาแล้วครับปลาทูเลย เหยื่อยังไม่แตกเลยครับลงเหยื่อไปประมาณไม่ถึง5นาที นะครับปลากระมังกับ ปลากระแห นี่ครับ สุดยอด มัน
2 hours later.
นี่ละใต้เชือกนี่ละ ไอ้เห็นว่าไม่ขึ้นอ่ะ เอา กันว่ามองนี่เสร็จว่ามองได้ข้อตื่นมองเก้าว่าไปสั่น
โอเคครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงปลายๆนะครับ เงียบกริบครับท่านผู้ชม หลายชั่วโมงแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อไป3ชุดแล้วนะครับ ก็ข้างล่างมีหินนะครับ เสียตะกร้อไป2ชุดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบไม่มีอาการอะไรเลยครับผม ถ้าดีทีเหลวอีกแล้วครับ หน้าดินเราวันนี้นะ มาแรกๆก็นึกว่าจะดีครับ มาถึงลงเหยื่อไม่ถึง5นาที ได้ปลาแล้วครับ หลังจากนั้น เงียบกริบครับผม ไม่มีอาการอะไรเลยครับ โยนไกลก็แล้ว โยนใกล้ก็แล้ว โยนไกลก็ติดอีก ไม่รู้ติดอะไรครับ ยังไงวันนี้มาแล้วก็ต้องสู้ครับ เดี๋ยวสู้ต่อไปครับผม เผื่อจะมีอะไรดีๆให้น้าๆได้ชมกันนะครับ หน้าดิน2คัน จะสู้ชิงหลิวคันเดียวไม่ได้ใช่เหรอ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับ ช่วงบ่ายๆนะ โอเคครับท่านผู้ชม ผมว่าคลิปนี้ มันจบลงแล้วครับ นะ ตอนแรกคาดหวังว่า มันน่าจะเจอปลาใหญ่บ้างสักตัวสองตัว แต่ มันเงียบมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3แล้วนะครับ เรามาเช้านะครับวันนี้ ประมาณ 8-9 โมงครับ ตอนที่เรามาถึง ลงเหยื่อไปประมาณ 5 นาทีนะครับ ได้ปลามา2ตัวครับทีเดียวเลยปลาทู เป็น ปลากระมังกับปลากระแหนะครับ ติดมา2ตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เงียบครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย 3เนี่ยครับ ไม่มีอาการอะไรเลยครับ เงียบกริบ ผมว่าคลิปนี้ ผมต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมจะไปตกปลากันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องมาแก้มือครับ มันอาจจะมีส่วนนะครับ อากาศเย็นด้วย แต่ว่าช่วงบ่ายๆมาเนี่ยร้อนจัดเลยนะครับ ร้อนแบบร้อนมากๆเลย นะครับ ปลาไม่กินเหยื่อเลยนะครับผม ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องตกปลาช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ